ถ้าฉันหาวอายุฉันจะสั้นลง เฮ้ย ปล่อยสิวะ
ปล่อยก็โง่สิวะ
เอ๊ะ ทำไมอายุฉันเพิ่มขึ้น1 ปี
คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย เฮ้ย
ถ้าฉันแตะตัวคุณ อายุฉันจะเพิ่มขึ้น1 ปี
แล้วสรุปจะปล่อยไหมกระเป๋าเนี่ยผมจะได้ขโมย
คุณไม่ต้องขโมยหรอก คุณมาเป็นผัวฉันนะ
ผัว คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ฉันต้องการใช้ประโยชน์จากคุณ เป็นผัวฉันนะ รับรองว่าคุณจะรวยแน่นอน
โอเค เป็นก็เป็น
ในที่สุด ฉันก็หาวิธีรอดตายได้
คุณหาวอีก2 ครั้งเนี่ย คุณก็จะตายแล้วนะ คุณเติมอายุก่อนไหม
ได้สิ ครั้งเนี้ยฉันขอเพิ่มเป็น1,000 ปีเลยนะ หลังจากนั้นฉันก็ไม่ห่วงเรื่องหาวอีกต่อไป
แป๊บนึงนะ
ฮัลโหลครับบอส